สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับร้านหนึ่งชมสวนอีกเช่นเคยนะครับเรามาเจอกันอีกแล้วครับจากที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนเยอะมากครับไม่มีโอกาสที่จะได้ทำคลิปให้กับคุณลูกค้าที่ติดตามช่องล้านหนึ่ง Channel นะครับอยู่ในช่วงล้านหนึ่งชมสวนครับวันนี้ล้านหนึ่งก็จะมีดอกข้าวพรรษาสวยๆมาฝาก คุณผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องครับแล้วก็ยังจะมีดอกเทพสามสีนะครับมาฝากท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยัง ไม่รู้จักกับว่านเทพสามสีนะครับ แล้วก็จะมีท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับได้คอมเมนต์มาว่าชอบมากดอกไม้สวยๆร้านหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะมาชมดอกไม้สวยๆกันครับกับ ม่วงปากยอแล้วก็ชมพูใหญ่นะครับมีชมพูใหญ่ชมพูเล็กครับเดี๋ยวเราไปชมครับไปกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ชม ม่วงปากยอก่อนนะครับนี่คือดอกม่วงปากยอนะครับช่วงหน้าฝนก็จะช่อยาวประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้จักดอกข้าวพรรษานะครับวันนี้เราก็มาทำความรู้จักกับดอกข้าวพรรษาเฉพาะถิ่นนะครับนี่คือม่วงปากยอนั่นเองนะครับเป็นดอกข้าวพรรษาเฉพาะถิ่นเขตอำเภอพบพระจังหวัดตากนั่นเองครับนี่คือ ดอกข้าวพรรษากำลังแทงหน่อขึ้นมาครับนี่คือ ลูกนะครับ มีอยู่2หน่อครับกระถางนี้นะครับช่อยาวมาก นะครับ นี่คือม่วงปากยอ แล้วกระถางนี้ก็จะมีว่าน นี้ติดมากับกอม่วงปากยอนะครับว่านชนิดนี้ร้านหนึ่งก็ไม่รู้ชื่อนะครับเป็นคล้ายๆกระทือป่าครับแต่ว่าใบจะมีขน แต่ก็สวยดีครับปลูกไว้ดอกนี้จะ ช่วงแรกก็จะเป็นสีเขียวนะครับ คุณผู้ชมครับพอแก่ตัวขึ้นมาก็จะเป็นสีแดงดอกออกจะบานออกมาแล้วก็เป็นสีแดงครับสวยครับปีที่แล้วก็ขึ้นมานะครับกระถางนี้ปีนี้ก็ขึ้นมาครับ ดอกสวยด้วยครับว่านชนิดนี้ นะครับคือม่วงปากยอนั่นเองครับแล้วก็ตามมาด้วยกระถางนี้นะครับ คุณผู้ชมครับตัวนี้จะเป็นดอกข้าวพรรษา ชมพูใหญ่ของเชียงใหม่นะครับชมพูใหญ่ของเชียงใหม่ครับได้การผ่านการผสมเกสรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำให้เกสรใหญ่แล้วก็เรียงกันสวยงามครับตัวนี้คือเป็นแม่พันธุ์นะครับกอของแม่พันธุ์ของปีที่แล้วจะกระถางใหญ่มากครับ เดี๋ยวร้านหนึ่งจะมี รูปขึ้นให้นะครับดูกระถางแม่ของ ปีที่แล้วครับนี่คือชมพูใหญ่นั่นเองนะครับอันนี้มีแค่2ต้นกับ1หน่อนะครับดูใบกับช่อดอกอลังการงานสร้างมากเลยนะครับช่อยาวยาวจริงๆครับสังเกตดูนะครับนี่ ยาวมาก ยาวจริงๆครับคุณผู้ชม แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ ชนิดนี้เป็นดอกข้าวพรรษาที่ช่อยาวแล้วก็ใบใหญ่ สวยงามครับ แล้วก็กระถางเล็กๆก็จะเป็นลูกของปากยอของปีที่แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเป็นลูกนะครับปีนี้ออกดอกแล้วครับอีกปีหน้าก็จะช่อยาวเหมือนกอแม่แล้วครับปีนี้ เป็นช่อเล็กๆอยู่ครับเป็นเพิ่งจะออก นะครับเป็นลูกของปีที่แล้วครับเนี่ยครับคือกระถางพวกนี้ครับเป็นของลูกของปีที่แล้วหมดเลยนะครับ คุณลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับท่านผู้ชมที่ ยังไม่มีดอกข้าวพรรษานะครับต้องการดอกข้าวพรรษาสวยๆก็สามารถติดต่อมาได้นะครับร้านหนึ่ง Channel ครับเนี่ยครับให้ดูช่อดอกสวยๆน่ารักน่ารักของม่วงปากยอนะครับ คุณผู้ชมครับกระถางนี้จะเป็นดอกข้าวพรรษาชมพูเล็กนะครับช่อจะไม่ใหญ่มากเหมือนชมพูใหญ่ครับแต่ต้นแข็งแรงครับเนี่ยครับคือดอกข้าวพรรษาแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับให้ชมใกล้ๆนะครับใกล้จะเข้าพรรษาแล้วครับมีดอกข้าวพรรษากันบ้างหรือยังครับถ้ายังไม่มีก็ โทรมาสอบถามได้นะครับกับร้านหนึ่ง Channel นะครับ เบอร์จะขึ้นหน้าจอให้ครับ ต้นนี้จะเป็น ดอกข้าวพรรษาเฉพาะถิ่นนะครับ คุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น ลูกของกะเหรี่ยงคอยาวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมที่อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่ากะเหรี่ยงคอยาวเป็นยังไงเดี๋ยวร้านหนึ่งจะขึ้นภาพให้กอแม่นะครับดอกสวยงามมากนะครับอันนี้เป็นต้นลูกครับมี2ต้นกระถางนี้ นะครับให้ชม ต้นลูกของปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วยังต้นเล็กๆอยู่ครับปีนี้เตรียมจะออกช่อดอกแล้วนะครับปีนี้คงจะได้ชมดอกนะครับสำหรับ กะเหรี่ยงคอยาวกระถางนี้ครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะพาเข้าไปในสวนนะครับไปชมว่านเทพสามสีนั่นเองครับ ระหว่างเดินผ่านก็จะเจอกับเจ้าขุนทอง สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดี สวัสดีก่อน สวัสดีเร็ว เหรอเอาเสียงเพราะๆลูกเสียงเพราะๆสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม โอเค ไปแล้วนะ ครับท่านผู้ชมครับหลังบ้านก็จะรกนิดนึงครับเพราะว่าช่วงหน้าฝน ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะมากครับ เดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ชมดอกเทพสามสี นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทพสามสีครับ เป็นกอของปีที่แล้ว แต่ที่จริงมันจะมีสีเทาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เริ่มมีลูกขึ้นมาแล้วครับหนึ่งหน่อ แล้วก็ต้นเล็กๆขึ้นมาอีก อันนี้ปลูกได้ เนี่ยเข้าปีที่2นะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือว่านเทพสามสีนะครับ ดอกสวย อันนี้คืออีกต้นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่คืออีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้เบ่งบานนะครับปกติจะมีช่อเกสรเหลืองๆครับ เจอฝนไปเยอะก็เลยโรย นะครับให้ชม ความสวยของเทพสามสี ลูกค้าบางท่าน อาจจะสงสัยนะครับว่าฉัตรทองกับกระเจียวส้มตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกันครับเนี่ยครับคือ กระเจียวส้มนะครับ ข้างหลังบ้านก็จะเป็นสวนกระเจียวส้ม กระเจียวส้มครับนี่คือ เป็นกอแม่พันธุ์นะครับที่ร้านหนึ่งได้ปลูกไว้ประมาณ2ปีเนี่ยเข้าปีที่3แล้วครับกอนี้ เนี่ยครับมีลูกขึ้นมาก็ออกดอกแล้วครับ แต่ปีนี้ฝนจะทิ้งช่วงครับก็เลยขึ้นไม่สม่ำเสมอ ต้นไหนที่แข็งแรงก็จะขึ้นมาก่อนนะครับ ให้ชมความสวยงามของฉัตรทองนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับต้นนี้ก็จะเป็นดอกข้าวพรรษาเฉพาะถิ่นนะครับเป็นต้นลำต้นสูงมากประมาณเมตรกว่าๆนะครับ นี่ช่อดอกสวยเหลืองอร่ามไปหมดเลย นะครับร้านหนึ่งได้มาจากน่าจะจากแม่เสลียงครับต้นนี้นะครับดอกสวย แต่ใบโดน แมงอะไรมากัดเนี่ยกลายเป็นลายฉลุไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อวานยังดูสวยๆอยู่เลยแต่วันนี้ โดนแมลงกัด ไม่เป็นไรครับธรรมชาติ ปล่อยไปตามธรรมชาติครับ ดอกสวยนะครับ ตัวนี้เป็นว่านงูเห่านะครับ คุณผู้ชมครับว่านงูเห่าดอกแดง อันนี้คือดอกเล็กพันดอกเล็กครับแล้วก็จะมีพันดอกใหญ่ มันมีพันดอกใหญ่ดอกเล็กนะครับสำหรับว่านงูเห่าครับนี่คือ ดอกเล็ก แต่ต้นนี้จะเป็นพันดอกใหญ่ครับคุณผู้ชมถ้าพันดอกใหญ่จะแตกช่อดอกตรงกลางลำต้นเลยนะครับ อันนี้คือพัน ดอกใหญ่ของว่านงูเห่าครับ กอนี้มีอยู่3ต้น นะครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็คือ เทพสามสีนะครับเทพสามสีถ้าเกิดว่าสมบูรณ์จริงๆจะต้นยาวมากนะครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยครับ ต้นใหญ่มากเดี๋ยวล้านหนึ่งจะวัดให้ดูนะครับความสูงของว่านเทพสามสี ว่าสูงประมาณเท่าไหร่ ครับคุณผู้ชมครับดูความสูงนะครับเนี่ยครับ ประมาณ 1.30 เมตรเลยนะครับอันนี้คือต้นเล็กนะครับยังไม่สูงมาก ประมาณ70นะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับ เทพสามสีจะเห็นประมาณ 5-6 ต้นเองนะครับปีนี้ มุมด้านนี้ก็จะเป็น ว่านสบู่เลือดบอลนะครับจะออก ดำๆครับต้นดำเลยนะครับสบู่เลือดบอล เนี่ยครับ ครับท่านผู้ชมครับต้นนี้ก็จะเป็น ข่าจืดนั่นเองนะครับใบสวยมาก ใบด่างสวย นะครับให้ดูกอนี้กอใหญ่มากครับ ลายสวยนะครับเป็นไม้ประดับก็สวยครับเป็นสมุนไพรด้วยเป็นว่านนะครับเป็นว่านข่าจืดนั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นเข็มพม่านะครับชมพู สีชมพูครับเป็นเข็มพม่า ดอกสวยงามมากครับ ตัวนี้ร้านหนึ่งก็มีแค่2กระถางนะครับ คุณผู้ชมครับนี่มีแค่2กระถางนี้เองครับเริ่มออกดอกแล้วครับ ออกดอกออกหน่อ กระถางนี้ออกมาแค่1หน่อ กระถางนี้มี4หน่อแล้วครับมี4หน่อ ครับท่านผู้ชมครับดอกข้าวพรรษาชนิดนี้ร้านหนึ่งมีแค่1กระถางนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ครับไม่คิดว่าดอกจะสวยงามนะครับตอนแรกต้นไม่สวยเลยแต่ตอนนี้ออกดอก ต้นสมบูรณ์ดอกนะครับจะออกขาวชมพูนวลๆสีสวยมากน่ารักน่ารัก นะครับ มีแค่1กระถางนะครับให้ชมความสวย ของดอกข้าวพรรษา ชนิดนี้นะครับถิ่นก็อยู่เขตอำเภอโพธิ์พระนั่นเองนะครับ ได้มาแค่ต้นเดียวครับ รอทำพันธุ์ต่อไป ขยาย ดูใบก็น่ารักนะครับใบ มีขนอ่อนๆด้วย ขนนุ่มๆใต้ใบ นะครับ เนี่ยครับกระถางนี้ก็ม่วงปากยอนะครับคุณผู้ชมครับม่วงปากยอสวยงามมากๆเนี่ยครับกระถางนี้กระถางใหญ่นะครับมี2ต้นเดี๋ยวก็จะแทงหน่อขึ้นมาครับ นี่คือม่วงปากยอ แต่อีกกระถางหนึ่งไม่ใช่นะครับอีกกระถางหนึ่ง ไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับ นะครับ นี่คือม่วงปากยอครับใบสวยปลูกไว้ ใต้ต้นมะม่วงประมาณนี้นะครับสำหรับ คุณผู้ชมนะครับที่สั่งซื้อไปแล้วนะครับอยากจะปลูกแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องปลูกยังไง ให้มีร่มลำไรนะครับเนี่ยครับจะ ประมาณนี้ครับก็จะทรงความสวย ถ้าโดนแดดเกินไปก็จะใบไหม้นะครับ ร่มลำไรครับ ร้านหนึ่งก็จะทำ เนี่ยครับที่วางขึ้นมาประมาณนี้ครับ จะมี หลายๆพันธุ์ครับเพิ่งจะขึ้นมาก็มีทั้งม่วงปากยอสีเหลืองนะครับมีสีเหลือง ผสมกันครับปลูกผสมแล้วก็สีชมพูก็มีครับนี่คือบางต้นก็เป็นลูกของปีที่แล้วนะครับเมล็ดร่วงลงมาก็ขึ้นมาเยอะเลยครับปีนี้ นะครับแต่ละต้นก็ช่อดอกก็จะแตกต่างกันไปนะครับสีอย่างต้นนี้ นะครับต้นนี้จะเป็นสีเขียวดอกสีเขียว อันนี้ก็เขียวออกชมพูครับเขียวชมพู นะครับก็จะแตกต่างกันไปครับสำหรับ ดอกกระเจียวขุนห้วยแม่สอดนะครับ ใบสวยๆเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ล้านหนึ่งก็พา คุณผู้ชมนะครับทัวร์รอบสวนเลยนะครับ บางท่านอาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับสำหรับว่านต่างๆที่ตัวเองมีนะครับแต่อาจจะยังไม่รู้ชื่อพอเห็นคลิปของล้านหนึ่งก็ถึงบางอ้อเลยนะครับว่าต้นนี้ชื่อว่าอะไรนะครับบางท่านก็บอกว่ารู้จักมาตั้งนานแต่ไม่รู้ชื่อพอมาเจอคลิปของล้านหนึ่งก็ถึงบางอ้อเลยครับว่าชื่ออะไรนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็พาคุณผู้ชมนะครับ ทัวร์รอบสวนเลยนะครับแต่ยังไม่หมดครับเพราะว่าสวนมันกว้างมากแล้วล้านหนึ่งก็จะพยายามทำคลิปแล้วก็แนะนำว่านต่างๆให้กับคุณผู้ชมที่กำลังศึกษาว่านนะครับได้รู้จักกับชื่อว่านต่างๆนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ